มีงบแค่รุ่นเริ่มต้น แต่อยากได้ออปชั่นตัวท็อปมันหาได้ที่ไหนอ่ะ
นี่เลย คันนี้เลย Mazda สาม สองจุดศูนย์ SP สองพันสิบแปด ตัวท็อป
ส่วนลดต้องสองแสนบ้าไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วเช่นเคยในช่วง
รถสวยน่าสอย
รถสวยน่าสอยค่ะจิ๊บนะคะ
กับ มอสครับผม
ค่ะ
วันนี้นะครับก่อนอื่นก่อนที่จะพาไปดูรถนะครับ จะเห็นว่าเราสองคนนะครับใส่แมสมานะครับ
ใช่
ก็ด้วยเนื่องจากสภาวะการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับในปัจจุบันตอนนี้ก็ติดเพิ่มกันต่อวันนี่คือ
ค่ะ ตัวเลขเพิ่มขึ้นเยอะมากเลย
สองสามพันเลยเนาะครับเพื่อเป็นการปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันเชื้อนะครับตอนนี้เราก็จะใส่หน้ากากมารีวิวกันนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ
ครับผมและรถวันนี้เราจะมาดูรถอะไรครับเจ้
เป็นรุ่น Mazda สาม ตัวท็อปค่ะ ตัว SP ปี สองพันสิบแปด สีแดง อยู่ตรงนี
ครั้บ
แท
ราคาเจ้าตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าราคาตัวท็อปมาเนาะรวมค่าสีเข้าไปแล้วก็อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น
ม หนึ่งล้าน อ่า
หกพันบาท
ค่ะ
ใช่ไหมครับเจตัวนี้คือน้องเขาเป็น testdrive นะครับก็คือชุดแต่งเนี่ยจัดเต็มอยู่แล้วออปชั่นก็คือเป็นออปชั่นตัวท็อปเลย
ค่ะ คือ มาครบแต่งเต็ม
ใช่ครับผมตัวนี้ก็คือมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตนะครับสปอร์ตคือห้าชิ้นรอบคันเลยนะครับไม่ใช่ห้าชิ้นดิหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สอง สาม สี่ ห้า หก หกชิ้นนะครับ
แต่ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน เราไม่ขายนะคะคุณผู้ชม
เราขายแค่ เก้าแสนหกหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเรียกได้ว่าราคาเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับแต่ว่าออปชั่นคือตัวท็อปเลยคุ้มค่ามากๆเลยครับตัวนี้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าอาจจะเป็นเหมือนการตะคอกอะไรนิดนึง แต่ว่าไม่ใช่นะคะ เพราะตอนนี้ฝนกำลังตกหนักมากเลยค่ะต้องพูดแข่งกับพูดพูดแข่งกับฝนนิดนึงต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ต้องใช้เสียง ดังนิดนึงนะครับเพื่อแข่งกับฝนนะครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูรถกันเลยดีกว่าค่ะว่า Mazda สาม ตัวท็อปปี สองพันสิบแปด ตัวนี้มีอะไรเด็ดๆบ้างคะ
ตัวนี้นะครับโลโก้เซ็นเซอร์ที่เป็นสวยเด่นเป็นสง่าข้างหน้าตัวนี้เลยแหละครับจะมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างในนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ
ใช่
ห้าสี่ตำแหน่งรอบคันเลย
มา มาพร้อมกับนี่เลยเด่นมากเลย Mazda Radar Cruise Control ด้วยนะคะ
ใช่ครับจะอยู่ในโลโก้นะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันเลยนะครับทั้งหมดกี่จุดนะครับเจ้
ใช่ค่ะ ข้างหน้า สี่ จุดค่ะ แล้วก็ด้านหลังมีอีก สี่ จุดนะคะ
โอ้โหมหาศาลนะครับไฟตัดหมอกนะครับ
มี สเกิร์ตสวยมาก
Daytime Running Light นะครับแล้วก็เป็นไฟ
อืมเป็นแอล อี ดี แล้วนะคะ
แอล อี ดี Projector นะครับผม
ค่ะไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเนาะ
ครับแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์เด่นๆของ Mazda อยู่แล้วนะครับเป็น signature ของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
Mazda เลยนะครับก็คือ
ค่ะเป็นกระจังหน้า piano piano black อ่า
Wing
ค่ะ
อะไร Wing นะ
Signature Wing ค่ะ แล้วก็
Signature Wing นะครับ
เป็นงานเป็นแบบ อ่า piano black อะค่ะ เป็นดำเงา เป็นงาน glossy นะคะ
ใช่ครับผมรับกันกับตัวสเกิร์ตนะครับสวยงามมากพร้อมกับแม็ก
ค่ะ แม็กค่ะ
ขอบสิบแปด
ใช่ค่ะ ก็คือยางสภาพยางนี่ถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมากเลยนะคะ
ใช่ครับ วิ่ง วิ่งได้อีกวิ่งวิ่งได้อีกนานๆแบบ
อืม ยาวๆเลย
สบายๆเลยครับ
ค่ะ มีเซ็นเซอร์ที่กระจกด้านข้างด้วยนะคะ
ครับแล้วก็ไฟเลี้ยวด้วยนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ แล้วก็ระบบ Smart Keyless Entry นะคะ ก็คือไม่ต้องควักไม่ต้องล้วงกุญแจนะคะก็คือสามารถ
ครับกดแค่ปุ่มเข้ารถได้เลย
ใช่ค่ะ
ก็คือเดินเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วก็เปิดกด
ประมาณฟุตหนึ่งอ่ะค่ะ
เปิดได้เลย
ค่ะ
ครับ
แถมคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ
สี่ชิ้นรอบคันกันเลยทีเดียวครับผม
ก็คือสภาพนี่คือแบบติดแน่นนะคะไม่ไม่มีหลุดไม่มีตำหนิ
ครับ ใช่
ค่ะ มีสปอยเลอร์มาด้วยค่ะน้องมอส
สปอยเลอร์นี้จะจะอยู่เป็นเป็นชุดที่เอ่อรับกันกับตัวสเกิร์ตด้านล่างนะครับ
ใช
จะเป็น่สีเดียวกันนะครับ
ค่ะ นี่นี่ค่ะมีเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลัง สี่ จุดให้ด้วยค่ะ
อ่าตัวนี้เป็น mirror
นี่เลยเด่นๆ scuff plate
scuff plate ตัวนี้ให้มาถึงห้าชิ้นนะครับ
ท้ายรถค่ะ
จะอยู่เป็นชิ้นใหญ่อยู่ข้างท้าย
ใช
ชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็ในตัวรถจะมีสี่ชิ้นนะครับ
่ค่ะ ฝนตกแบบนี้มีแบบระบบไล่ฝ้าด้วยไหมคะ
แน่นอนสิครับตัวท็อปขนาดนี้
อ่า
<laughs> นี่เลย
<laughs> นี่ไงค่ะ
ตัวท็อปนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามก็มีครับผม
ค่ะ แล้วก็มีครีบฉลามแต่งมาให้ด้วยนะคะ
แล้วก็ ครับผมแล้วก็
สวยเฟี้ยวฟ้าวมาก อ่ะลองเปิดดูซิ
ภายในเรียกว่ากว้างขวางมากๆเลยครับตัวนี้
ก็แถมถาดท้ายมาให้ด้วยนะคะ กันรอยขีดข่วน อุปกรณ์เสริมล่ะคะน้องมอสแถมมาให้ด้วยไหมคะนี่ไง
แน่นอนครับผมยางอะไหล่ครับแม่แรงครับผม
ล้ออะไหล่ค่ะ ก็คือยังไม่ผ่านสภาพการใช้งานใด ๆ เลยทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็แม่แรงก็จะอยู่ตรงนี้
ใช่
หรือว่าช่องซุกเงินเมีย
<laughs> ซุกซุกไม่ได้ครับ เพราะว่าแม่แรงมากครับ <laughs> ซุกตรงนี้นี่อันตรายครับ
ค่ะแม่แรงมาก
เพราะว่าแม่แรง
ค่ะ <laughs> ไม่แนะนำนะคะ
<laughs> อ่ะมีชั้นวางของมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้
ค่ะ
เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันบ้างครับ ว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ
อ่ามาดูภายในรถกันบ้างนะคะ นี่เลยเป็นอ่าสไตล์ของ Mazda เขาเลยนะคะ ก็คือมีปุ่มเซ็นเซอร์ Commander ด้วยนะคะ แล้วก็ระบบนำทางก็มีให้นะคะ แล้วก็มีระบบแอร์อัตโนมัติด้วยนะคะ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ มือใหม่นะคะ สามารถดูได้นะคะที่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็มีให้นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์มีเส้นกะระยะด้วยนะคะ เวลาถอยหลังนะคะ
ครับ ตัวนี้ถ้าเกิดน้องเอ่อกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ
ค่ะ
จะทำงานอัตโนมัติเลยเมื่อเราใส่เกียร์ถอยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อเราไม่ใส่เกียร์ถอยเนี่ยอยากดูว่าเอ๊ะมีของอะไรข้างหลังหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราสามารถกดปุ่มตรงฝั่งพวงมาลัยด้านขวาข้างล่างนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะใช
ก็จะมีปุ่มกล้องให้เรากดก็จะขึ้นมาตามหน้าจอเลยครับ
่ ค่ะ ค่ะ สภาพเบาะหนังแท้นะคะ สภาพนี่คือถือว่าใหม่มากค่ะ ยังไม่มีรอยแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ
ใช่อันนี้คือเบาะเบาะเดิมเลยนะครับนั่งมาน้อยมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่า
แล้วก็มีช่องอ่าใส่แก้วน้ำให้ด้วยนะคะ มีอันนี้ด้วยนะคะน้องมอส
ตรงช่องใส่แก้วน้ำข้างหลังนะครับ
นี่
ก็จะมี เดี๋ยวขอดูก่อน โอ้โห ยู เอส บี นะครับ
ค่ะ
สองพอร์ตนะครับ เอส ดี card ไว้เสียบสำหรับ แล้วก็จะมี
Navigator ค่ะอืม
ช่องเสียบไฟนะครับ ห
ค่ะ
นึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มาให้ เอ้ย
ค่ะ
สิบสอง วัตต์
สิบสอง โวลต์ค่ะ
สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ
ค่ะ
วัตต์ อ่า มาให้อีกหนึ่งช่องนะครับ
ใช่ค่ะ และ ที่สำคัญเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้ต้องบอกว่าน้อยมากๆเลยนะคะ วิ่งแค่ ห้า พันสามร้อย กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง
ใช่ครับผม
นะคะใหม่กริปแล้วก็รถ testdrive เนี่ยคือรถประจำศูนย์อยู่แล้วก็คือผ่านการแบบดูแลของเจ้าหน้าที่ศูนย์นะคะเช็คระยะอะไรตามระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะทุกอย่างเลยมั่นใจหายห่วงได้เลยค่ะ
ครับเรามาดูในส่วนของเบาะหลังกันนะครับ ตัวนี้ถือว่าใหม่มากๆเลยแทบจะไม่มีคนนั่งเลยก็ว่าได้สภาพผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ค่ะมีผ้ายางปูพื้นแท้จาก Mazda ให้ด้วยนะคะ
ตัวนี้จะเป็นแผ่นทอดยาวมาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ตรงชายประตูนะครับ ด้านล่างก็จะมีสครับเพจกันรอยมาให้ด้วยนะครับ
มีให้มาครบรอบคันเลย
ประตูฝั่งของผู้โดยสารนะครับ ก็จะบุนุ่มบุหนังนุ่มเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
ยังใหม่กริปนะคะ
มือจับจะเป็นแบบโครเมียม อันนี้สวยงามมากๆเลย
ค่ะ
อันนี้คือหายไปสองแสนนี่คือโคตรคุ้มอะราคาคือแบบตัวเริ่มต้น
คุ้มมาก ใช่ค่ะ
แต่คือได้ออปชั่นได้อะไรขนาดนี้นะครับ
คุณได้ตัวท็อปฟังก์ชันครบค่ะ
อุ้ยพี่จิ๊บมีอันนี้ด้วย
ใช่นี่ไงแป้นเหยียบแบบสปอร์ตนะคะเจชอบมากเลยค่ะน้องมอสก็คือเวลาเราเหยียบอ่ะระหว่างคันเร่งกับเบรกนี่คือแบบสะดวกสบายมากขึ้นนะคะไม่ลื่นด้วยแหละชอบชอบชอบค่ะสำหรับราคาเต็มนะคะอยู่ที่
ใช่ครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาทเราไม่ขายค่ะรับไปเลยส่วนลดสูงสุด สองแสน บาทนะคะเหลือเท่าไหร่คะน้องมอส
เหลือแค่ เก้าแสนหกหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะถือว่าคุ้มค่ามากๆสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ
ใช่ครับผมนี่ราคา
ค่ะสำหรับ
ราคานี่คือเข้าเท่าตัวเริ่มต้นเลยนะครั่บ
ใช
แต่ว่าอันนี้คือ
ค่ะสำหรับผู้ที่อยากอ่าออกรถในราคาที่คุ้มค่านะคะได้ออปชั่นจัดเต็มตัวท็อปเลยนะคะก็ติดต่อมาในช่องทางของ Mazda PIJITPHET ของเราได้นะคะที่ไหนบ้างคะน้องมอส
มีอยู่สามเพจนะครับ ตอนนี้นะครับ คือมี Mazda PIJITPHET ขอนแก่น Mazda PIJITPHET อุบลราชธานี
ค่ะ
แล้วก็ Mazda PIJITPHET อุบลสาขาเดชอุดมครับผม
ค่ะ เดชอุดมค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราสองคนเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้
ต้องลาไปก่อนอย่าลืมนะคะช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเป็นห่วงคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะรักษาระยะห่างกินร้อนช้อนกลางล้างมือใช่ไหมคะน้องมอส
ใช่ครับอย่าลืมสวมแมสด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวโดนจับนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ
พอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย